สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวง การงานของชาวราศีสิงห์นะคะประจำปี 2567 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงการงานของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนั่นเองนะคะ ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องการงานนะคะเรียกได้ว่าอาจเป็นปีที่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น จะได้เริ่มต้นทดลองและก็เรียนรู้งานในสิ่งใหม่ๆนะคะในปี 2567 ค่ะ ก็เป็นได้นะคะใครที่กำลังที่จะคิด จะเปลี่ยนงาน ก็รีบจัดการซะให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานในลักษณะใหม่ๆนะคะ เช่นอาจจะต้องใช้พลังคิดพลังทำค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ในปีนี้นะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็จะมีความสนุกกับงานที่ได้รับด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณนั้นเก่งแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นได้เยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องอาจจะมีข้อผิดพลาดที่ต้องควรระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเอกสารนะคะ ต้องดูให้ดีๆนะคะ ตลอดทั้งปี 2567 นี้ด้วยนะคะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ตัวคุณเองนั้นยังไม่เคยรู้เรื่องในด้านนั้นๆมากนักนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเองก็อาจที่จะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆกับใครค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงการงานชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นๆนะคะ ก็จะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขอให้ ราศีสิงห์ทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันในครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ